สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน จากฝ่าย IT Donlife นะครับ วันนี้ทางฝ่าย IT จะมาแนะนำ การใช้งาน e-form การใช้งาน e-form ก็คือการใช้งานในส่วนของ report ยอดสาธิตและยอดขายประจำวันนะครับ ผมจะมาสาธิตให้ดูว่า มีขั้นตอนการใช้งานอย่างไรบ้าง โดยการ กรอกข้อมูล e-form ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ได้ทั้ง iOS และ Android ครับ ขั้นแรก สิ่งที่เราจะต้องมีในโทรศัพท์มือถือก็คือแอปพลิเคชัน ที่มีชื่อว่า Google Sheet ครับ เข้าไปที่ Play Store ก่อน นะครับ อันดับแรก เสร็จแล้วพิมพ์คำว่า Google Sheet นะครับ Google Sheet เสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดแอปนี้ ติดตั้งลงในเครื่องเลยครับสำหรับคนที่ติดตั้งแล้วหรือคนที่มีอยู่ในเครื่องแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ครับ จะมีคำว่า Google Sheet หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บ ยังไม่ต้องทำอะไรก่อนนะครับ กลับมาก่อน ทางฝ่าย IT จะส่งลิงก์ให้ กับ ซุป และผู้การนะครับ เพื่อให้เข้าไปกรอกรายละเอียด ของใครของมันนะครับ อันนี้ครับจะเป็น Google Form ที่ฝ่าย IT จะส่งให้หัวหน้า สาขาหรือ Supervisor ในแต่ละคนนะครับ ให้คลิกเข้าไปที่ลิงก์ของตัวเองนะครับ อันนี้คือ ลิงก์ที่ผมทำมาเพื่อทดสอบให้ดูกันเป็นตัวอย่างครับ เข้าไปที่ทีม HH1 อันนี้นะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วมันจะให้เลือกอีเมล สมมติว่าคุณมีอยู่ หลายอีเมลก็เลือกอีเมลใดอีเมลหนึ่งนะครับ เหมือนของผมนี่ผมใช้อีเมลอยู่ 3 อีเมลนะครับ เมื่อเข้ามาแล้ว สำหรับคนที่ติดตั้ง Google Sheet เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นหน้าตา ประมาณนี้นะครับ หน้าตา ยอด การใส่ยอดสาธิต การใส่ยอดขายประจำวันนะครับ จะเห็นว่าหัวข้อก็คือ รายงานการสาธิตยอดขายประจำเดือนพฤษภาคม 2563 ทีม HH1 กฤษดาสาขาหัวหินครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่าง โดยที่เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้ว ให้เราใส่ชื่อ มันจะมีในส่วนของแถบเมนูด้านบนนะครับ ตรงชื่อพนักงานตรงนี้เราให้ใส่ชื่อหัวหน้าทีม หัวหน้าทีมเราคือใคร หัวหน้าทีมคือใคร ให้กรอกไปได้เลยครับให้ ขยายขึ้นมาก็ได้แล้วก็คลิกเข้าไปครับ คลิกเข้าไปแล้วก็กดลบ ตรงนี้นะครับลบออกแล้วก็เราใส่ชื่อเช่นยกตัวอย่างผมใส่เช่นพี่เต้ย เช่นพี่เต้ยหัวหน้าทีมก็คือพี่เต้ย นี่ครับพี่เต้ยอาจจะเป็นคนกรอกด้วยตัวเองก็ได้ โอเคครับเสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูก ถัดมา ชื่อลูกทีม ชื่อพนักงานในทีมของเรามีกี่คนเราก็ใส่ไปตามนั้นได้เลย จะใส่ชื่อเล่นชื่อจริงอะไรก็ใส่ได้แต่คือใส่ให้เพื่อ ให้จำง่าย ใส่ชื่อจริงก็ได้ใส่ชื่อเล่นก็ได้ นะครับเอาที่เราสะดวก นะครับเสร็จแล้วมันจะมีในส่วนของแถบสีชมพูตรงนี้เห็นไหมครับ แถบสีชมพูตรงนี้ก็คือให้เราใส่วันที่ เริ่มสาธิตวันที่เท่าไหร่ เริ่มขายวันที่เท่าไหร่เช่นวันที่1พฤษภาคลิกเข้าไป กรอกวันที่1ยอดสาธิตพี่เต้ยมียอดสาธิตเท่าไหร่สมมุติว่าวันนี้วันที่1เนี่ยมียอดสาธิต10ตัว มียอดขายทั้งหมด11 ยูนิตยกตัวอย่าง11 ยูนิต คนที่2ชื่อสมมติเป็น นาย A เดี๋ยวผมกรอกก่อน สมมติว่าชื่อนาย A นาย A มียอดสาธิตทั้งหมด5ตัว ยอดขาย4ยูนิต ถ้าตัดไป คนที่2คนที่3คนที่4ก็เหมือนกันนะครับให้ใส่ชื่อ ใส่ ยอดสาธิตและยอดขาย ในแต่ละวัน นะครับ ถัดมา เมื่อเราใส่แล้ว ไอ้ที่แถบหลังสุดนะครับ มันจะมี ยอดรวมสาธิตของทั้งทีม นะครับยอดสาธิตทั้งวันแล้วก็ยอดขายทั้งวัน มันจะมาโผล่ตรงเมนูด้านขวาสุดนะครับตรงสองช่องนี้ นะครับส่วนถัดมา แถบรวมด้านล่าง ส่วนนี้ จะเป็นยอดรวมสาธิตของทั้งเดือน เหมือนว่าเราสมมติวันนี้เราขายไป5วันแล้วมันก็ยอดมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือมันจะรวมให้อัตโนมัตินะครับห้ามไปแก้ไขตัวเลขตรงนี้เป็นอันขาดนะครับ ตรงนี้ห้ามแก้ไขเป็นอันขาด เราสามารถที่จะดูกราฟแสดงจำนวนการสาธิตและยอดขายได้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ ยอด กราฟตรงนี้จะขึ้นอัตโนมัตินะครับไม่ต้องไปแก้ไขมันครับ หลักๆการใช้งานก็ มีเท่านี้นะครับ มีไม่เยอะ สำหรับคนที่เข้าไปจัดการนะครับ ก็ใส่ชื่อ ใส่ยอดสาธิต ใส่ยอดขายของแต่ละวันนะครับ ต้องดูให้ดีนะ กรอกวันที่อะไรให้ชัดเจน ใส่ชื่อพนักงาน พนักงานมีกี่คน แล้วก็ในกรณีที่ พนักงานคนนั้นออกไปแล้ว อยู่ในระหว่างเดือนนะครับ คุณไม่ต้องไปลบยอดสาธิตกับยอดขายของคนนั้นออกนะครับ ให้รอไว้ก่อน ในกรณีที่มีคนใหม่เข้ามาก็มาเพิ่ม ให้เพิ่มไปเลยครับ เพิ่มไปเป็นคนถัดไปได้เลย เพิ่มชื่อไปได้เลยนะครับ ถามว่าทำไม เพราะอาจจะทำให้ บัญชีหรือการ เรียกดูยอดเนี่ย มีปัญหาได้ เพราะฉะนั้นห้ามลบนะครับ จนกว่าจะ เสร็จสิ้นการขั้นตอนนะครับ การตรวจสอบข้อมูล ในกรณีที่พนักงานออกกลางคันนะครับ โอเค หลักๆก็มีเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สงสัย หรือไม่เข้าใจตรงไหน สามารถ ขึ้นมาถามฝ่าย IT ได้นะครับ ขึ้นมาถามได้เลย ครับ มีน้องอ้อมแล้วก็มีผม ครับ ที่จะช่วยชี้แจงให้ว่าการใช้งานติดขัดปัญหาตรงไหน อาจจะไม่ชีตดูไม่ได้หรืออะไรยังไงเนี่ย ขึ้นมาสอบถามได้เลยนะครับ ก็มีเรื่องที่จะชี้แจงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ ลิงก์ของแต่ละคนของหัวหน้าแต่ละทีมจะไม่เหมือนกันนะครับ คนละลิงก์นะครับ ลิงก์ใครลิงก์มัน จะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ